อุตสาหกรรมอะไหล่รถยนต์เนี่ยผมมองว่าเป็นเหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรถยนต์ ใหม่ขายไม่ดี
อืม
คนยิ่งต้องดูแลรักษารถเก่าพอรถยนต์ใหม่ขายดีมันก็จะกลายเป็นประชากรรถยนต์สะสม
อืม
เพื่อให้เราไว้ขายอะไหล่ได้ในอนาคตไทยเป็นประเทศที่ผลิตรถยนต์เป็นอันดับสิบของโลกร้านอะไหล่รถยนต์ค้าปลีกลูกค้าเราอยู่ในทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยกำลังการผลิตของเราอยู่ที่ประมาณสองล้านคันซึ่งถือว่าสูงมากจัดเป็น
ครับ
top three ใน industry
ธุรกิจอะไหล่นี่ถือว่ากำไรดีไหมครับ
ไม่มีเซอร์ไพรส์จะไม่มี conglomerate ใหญ่ๆกระโดดเข้ามาทำอะไร entry of barrier ค่อนข้างยากกรณี Isuzu มีอยู่หกรายก็มีมาอยู่สามสิบปีก็มีอยู่แค่หกราย
อืม ครับ
ไม่เพิ่มทั้งๆที่ประชากรรถยนต์เพิ่ม
วิธีการปรับตัวหรือว่าอนาคตที่จะมองต่อไปจะเป็นยังไงครับ
อันนี้จะเป็นคำถามที่ผมจะโดนถามมาตลอด
และตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณสกลตั้งก่อสกุลนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ SCL Motor Parts ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่จะเข้ามาจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับก็เพื่อให้นักลงทุนรู้จัก SCL Motor Parts มากขึ้นนะครับอยากให้คุณสกลช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่า SCL เนี่ยคือใครครับมีประวัติความเป็นมาแล้วก็มีการทำธุรกิจที่น่าสนใจยังไงครับ
ครับจริงๆต้องอธิบายอย่างนี้ว่าเราเป็นผู้จำหน่ายอะไหล่รถยนต์ครบวงจรนะครับมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจมากว่าห้าสิบแปดปีนะฮะมีสินค้าในระบบกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน รายการนะครับจริงๆประวัติก็คือเราทางคุณพ่อผมคุณสันติตั้งก่อสกุลเนี่ย ก่อตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัดเซ้งเชียงลงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ทำอยู่ประมาณ สามสี่ ปีหุ้นกับเพื่อนแล้วก็ทำนะฮะแล้วตอนนั้นพอดีทาง Isuzu เขาหาตัวแทนจำหน่ายก็มาติดต่อให้ทาง เซ้งเชียงลงเป็นตัวแทนจำหน่ายคุณพ่อผมก็เลยรับขึ้นมาทำหลังจากนั้นเราก็ได้ก่อตั้งเป็นบริษัท SCL Motor Parts จำกัดขึ้นมาแล้วก็โอนสิทธิ์จำหน่ายอะไหล่แท้ไปที่ SCL เราก็ค่อยๆเพิ่ม Product ขึ้นมาเป็นอะไหล่แท้ Mitsubishi ในปีประมาณ สองห้าสองสี่ ผมก็ไปเรียนต่อต่างประเทศกลับมานะฮะก็กลับมาช่วยธุรกิจที่บ้าน ก็ค่อยๆเริ่มทำทำไปได้สักหกเดือนก็รู้สึกว่าเอออยู่ตัวคุณพ่อก็ยังแข็งแรงอยู่ปรากฏว่าคุณพ่อเกิดไป ผ่าตัดต้อแล้วก็ติดเชื้ออย่างรุนแรง
อืม
จนสายตาเกือบมองไม่เห็น
ครับ
ก็เลยต้องเข้ามาทำเต็มตัวหลังจากนั้นเราก็เริ่มเพิ่ม Product อะไหล่แท้นิสสันอะไหล่แท้ Mazda โชคอัพโตกิโกะนะครับ พอพัฒนาต่อไปเราก็เริ่ม Apply ขอ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชันสองพัน ตอนนั้นกระแส Modern Trade เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Makro นะฮะ
ครับ
Lotus อะไรต่างๆมันก็เข้ามากระทบทางด้านอะไหล่รถยนต์ด้วยก็คือเป็น Fast Fit ก็ตอนนั้นที่เข้ามาแรกๆก็คือ Max อยู่ในเครือ Makro นะครับเราก็เริ่มทำตลาดตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาหลังจากนั้นนะฮะเราก็ได้ก่อสร้างศูนย์กระจายสินค้าที่ปทุมธานีพื้นที่ทั้งหมดเก้าไร่พื้นที่จะเก็บสินค้าประมาณ หกพัน ตารางเมตรแล้วก็เมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วเราก็เริ่มมาทำทางด้านแพลตฟอร์มขาย อีคอมเมิร์ซ เพราะเป็น megatrend ที่เริ่มเข้ามาปีนี้เราก็จดทะเบียนเป็นมหาชน
ปัจจุบัน สินค้าแล้วก็บริการของ SCL นะครับที่อยู่ในตลาดเนี่ยมีอะไรบ้างแบ่งเป็นประเภทไหนบ้าง
จริงๆเนี่ยเราแบ่งออกเป็นง่ายๆเลยคืออะไหล่แท้กับอะไหล่ทดแทน
ครับ
อะไหล่แท้คืออะไรอะไหล่แท้ก็คืออะไหล่ที่มาจากทางค่ายรถยนต์โดยตรงมาตรฐานเดียวกับที่ใช้ประกอบรถใช้ service ในศูนย์บริการนะฮะเราก็ทำในอะไหล่แท้เกือบทุกแบรนด์ที่เป็นรถที่นิยมในประเทศไทยนะฮะในขณะที่อะไหล่ทดแทนเนี่ยก็จะเป็นอะไหล่จากโรงงานที่ผลิตเพื่อมาทดแทนจะมีราคาที่ย่อมเยาวกว่า
ครับ
นะฮะคุณภาพเนี่ยเราพยายามเลือกสินค้าที่เป็น โอ อี เอ็ม ก็คือผลิตประกอบรถยนต์นะฮะแบรนด์ที่เราทำในแง่ของอะไหล่ทดแทนเนี่ยก็อย่างเช่น ไอชิน เดนโซนะฮะซึ่งสองแบรนด์เนี้ก็เป็นผู้ผลิตหลักให้ Toyota
ครับ
เราก็ทำโชคอัพโตกิโกะโชคอัพคายาบ้าซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองในตลาดประเทศไทยนะทำหัวเทียน เอ็น จี เค นะครับมีระบบส่งกำลังระบบคลัชของ เอ็กซ์ ซี ดี ซึ่งก็ผลิตให้พวกรถปิกอัพเกือบทั้งหมดในประเทศไทยนะครับมีทำไส้กรองโตเกียวโลกิไส้กรอง Power S ไส้กรอง G-Part โดยในส่วนไส้กรองโตเกียวโลกิเนี่ยเป็นผู้ผลิตหลักให้กับทาง Isuzu กับ Hino ครับ เราทำทั้งหมด ห้าสิบ แบรนด์
ครับ
นะฮะเอาไล่ตั้งแต่อะไหล่แท้ไปเลยนะฮะตั้งแต่ Isuzu Mitsubishi Honda Ford Fuso Nissan Toyota Subaru Hyundai เอ็มจี
ครับ
ผมคิดว่ายังไม่หมดแต่ทั้งหมดรวมเบ็ดเสร็จเนี่ยเป็นอะไหล่แท้ก็อย่างที่บอกว่า ครบทุกแบรนด์ที่ที่เป็นที่นิยมในไทยส่วนอะไหล่แบรนด์ก็รวมจากที่ตะกี้พูดไปเกือบ ยี่สิบ แบรนด์
ใครเป็นลูกค้าของเราบ้างครับ
ลูกค้าของเราเนี่ยจริงๆบอกว่าเป็นสี่ช่องทางช่องทางหลักๆคือร้านอะไหล่รถยนต์ค้าปลีกหรือเราเรียกว่าผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์นะฮะซึ่งอันเนี้ยเราเป็นลูกค้าเราอยู่ในทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย
อืม ครับ
แล้วก็เป็นลูกค้าเรามาตั้งแต่ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วสาเหตุหนึ่งก็เพราะว่าเราเป็นตัวแทนจำหน่ายอะไหล่รถยนต์ Isuzu รายใหญ่นะฮะแล้วก็รายแรกๆในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยรถ Isuzu เป็นรถเพื่อการพาณิชย์ มาตั้งแต่ไหนแต่ไรเป็นรถบรรทุกรถปิกอัพอย่างที่เราเห็นกันเพราะฉะนั้นเนี่ย Isuzu เข้ามาในธีมที่ว่า อะไหล่หาง่ายรถซ่อมง่ายเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปขาย
ครับ
ภาษาได้ก็เรียกว่าขายโซปาขายต่างจังหวัด
อืม
ตั้งแต่ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วเราก็จะไปขายอะไหล่เราก็เลยมีร้านอะไหล่ที่เป็นลูกค้าเราทั่วทุกจังหวัดจนถึงทุกวันนี้ครับ
ครับ
อีกช่องทางหนึ่งก็คือบริษัทประกันภัย นะฮะซึ่งบริษัทประกันภัยเนี่ย จริงๆบางคนก็ถามเอ๊ะแล้วทำไมขายบริษัทประกันภัยทำไม
อืม
เราต้องอย่าลืมว่าประกันภัยเนี่ยเขาทำ motor insurance เยอะ
ครับ
นะพอทำ motor insurance เยอะเขาก็ต้องการที่จะ ลดในการในแง่ของการซ่อมในแง่ของค่าสินไหมอะไรต่างๆเราก็เลยเข้าไป supply ตรงนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งก็เป็นกลุ่ม Fast Fit นะครับซึ่งเราก็ทำตลาดมาตั้งแต่ Max ตั้งแต่ สิบเจ็ดสิบแปด ปีที่แล้ว จนปัจจุบันเราก็ทำถึงกลุ่ม Fast Fit เนี่ยประมาณไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย แห่งในประเทศไทยนะครับ
ครับ Fast Fit คืออะไร
Fast Fit ก็ let's say Cockpit Be Quick Autobacs Quick Lane อะไรพวกนี้เป็นแบรนด์
ครับ
Modern Trade ของ Fast Fit ที่เข้ามาแทน Traditional อู่ซ่อมรถแบบเก่าๆ อย่างเงี้ยอันนี้เราก็ค่อยๆ ขยับเข้ามา
ครับ
แล้วก็ e-commerce นะฮะ e-commerce เราก็ทำตั้งแต่แพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นที่เป็นที่นิยมก็คือ Lazada Shopee หรือ Egmall ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสำหรับขายอะไหล่รถยนต์โดยตรงนะฮะแล้วก็มีอะไรนะ
ครับ
Big Thailand ในเครือปูนใหญ่ครับผม
ครับ สัดส่วนรายได้ของช่องทางต่างๆเหล่านี้เป็นยังไงบ้างครับ ช่องทางไหนมีสัดส่วนรายได้มากที่สุด แล้วก็ลำดับเนี่ยเรียงกันมาลดหลั่นยังไง
อ่าจริงๆก็คือ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จะเป็นช่องทางร้านอะไหล่นะครับ ตัว Fast Fit ประมาณ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตัว Insurance ประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ เอ่อ e-commerce เนี่ยประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวนี้ growth ค่อนข้างสูงครับผม
ครับ ก็จากต้นทางนะครับ โรงงานการผลิตจนไปถึงมือของลูกค้าเนี่ยครับ เอ่อ กระบวนการหรือว่า business model ในการกระจายสินค้าจัดหาสินค้าจนไปสู่มือของลูกค้าเนี่ย มันมันเริ่มต้นมาจากยังไงฮะสำหรับธุรกิจในลักษณะนี้ครับ
อ่าจริงๆต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนด้วยกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยอุตสาหกรรมรถยนต์ในไทยเนี่ยไทยเป็นประเทศที่ผลิตรถยนต์เป็นอันดับสิบของโลก
ครับ อืม
นะฮะซึ่งซึ่งถือว่าเยอะมากเพราะว่าประเทศเราประชากร หกสิบ ไม่ไม่ถึงเจ็ดสิบล้านณปัจจุบันนะครับเทียบประชากรเอ่อรถกับประชากรคนเนี่ยเราค่อนข้างถือว่าเยอะนะครับกำลังการผลิตของเราอยู่ที่ประมาณสองล้านคันผลิตจริงประมาณล้านแปดถึงสองล้านคันนะครับประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นสำหรับการส่งออก ส่วนที่เหลือจะเป็น domestic consumption ก็คือรถที่ขายในประเทศไทยนะฮะ ปีที่แล้วเราขายรถอยู่ประมาณ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน คันนะครับ โดยทั่วไปคนซื้อรถช่วงแรกๆ รถส่วนใหญ่จะมี warranty หนึ่งแสน กิโล รับประกัน สาม ปีนะครับ แล้วก็คนซื้อรถช่วงแรกๆก็จะเอารถเข้าศูนย์ เพราะเดี๋ยว warranty ขาดนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆแต่พอเริ่มปีที่สามละ เฮ้ย มันไปเฉี่ยวนั่น ต้องไปเปลี่ยนยาง ต้องไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง มันมีทางเลือกอื่นไหนไหมที่ที่มันถูกกว่าไปเข้าสู่ นี่ก็คือที่เราเริ่มเข้าไปเซิร์ฟนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตลาดของเราเลยว่าเราอิงอยู่กับประชากรรถยนต์สะสม
ครับ
ซึ่งมีอยู่ประมาณ ยี่สิบจุดห้า ล้านคันในประเทศไทย และในแต่ละปีอย่างปีที่แล้วก็ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน คันก็รวมเข้าไป เพราะประเทศไทยยังไม่มีนโยบายจำกัดอายุรถยนต์ก็คือใครที่ยังต่อภาษีได้ก็วิ่งได้ครับ
ครับ อะไหล่พวกนี้เราไปจัดหามาจากไหนครับ
ก็จริงๆเราก็รับมาจากค่ายรถยนต์โดยตรง รับมาจากตรีเพชร
อืม
อีซูซุเซล มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย ฟอร์ดประเทศไทยนะฮะ ก็คือเป็นมาจากทางค่ายรถยนต์โดยตรงนะฮะ บางส่วนเรา ประมาณ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่เราเป็น authorized distributor อีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะคือจะ จากผู้จำหน่ายหรือผู้ค้าที่เรา มีพันธมิตรด้วยครับ
ในตลาดเนี่ยมีคู่แข่งหรือว่ามีเจ้าอื่นที่ทำธุรกิจคล้ายๆกับเราหรือเปล่าอุตสาหกรรมนี้เขาถือว่าแข่งขันกันสูงแค่ไหนครับ
จริงๆต้องใช้คำนี้ว่าตัวเลขจากกรมพัฒนาธุรกิจเนี่ยอุตสาหกรรมตัวนี้มันตัวเลขรวมอยู่ สามแสนเก้าหมื่นสองพัน ราย
ครับ
ไอ้ สองพัน ล้านบาท
อืม
ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับในขณะที่ผู้เล่นเนี่ยมีประมาณ ห้าพัน รายนะครับแต่ของเราเนี่ยเราเราน่าจะเป็นจัดเป็น top three ใน industry
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันสูงไหมมีการแข่งขันในระดับหนึ่งแต่ข้อดีคือไม่มีเซอร์ไพรส์จะไม่มี conglomerate ใหญ่ๆกระโดดเข้ามาทำอะไรสาเหตุเพราะว่า มันเป็นอะไรที่มีเอ่อ entry of barrier ค่อนข้างยากเพราะว่าค่ายรถยนต์เนี่ยเขาจะมีโมเดลในเรื่องของไอ้ part dealer เนี่ยที่เขาจะไม่เปิดเพิ่ม มีอย่างกรณี Isuzu มีอยู่หกรายก็มีมาอยู่สามสิบปีก็มีอยู่แค่หกราย
อืม ครับ
ไม่เพิ่มทั้งๆที่ประชากรรถยนต์เพิ่มซึ่งก็จัดว่าเป็นเป็นข้อดีเป็นข้อได้เปรียบทำให้ไม่มี new player เข้ามาง่ายๆ
ครับปัจจุบันทาง SCL เนี่ยเป็น เอ่อคู่สัญญาหรือเป็นคู่ค้าเป็น partner กับผู้ผลิตอะไหล่หรือว่าบริษัทรถยนต์อย่างเป็นทางการเนี่ยมีมีเจ้าไหนบ้าง
ก็ที่เป็นนะฮะก็จะมีทาง Isuzu
ครับ
Mitsubishi Honda Ford Fuso เป็น Denso อันนี้เป็นอะไหล่ทดแทนละ
ครับ
Aisin นะฮะ เอ็กซ์ ซี ดี Kayaba Tokiko เอ็น จี เค Tokyo Roki แล้วก็อีกประมาณ ยี่สิบ แบรนด์ครับผม
ครับเวลาพวกบริษัทเหล่านี้เขาทำสัญญากับเรานี่ปกติแล้วเงื่อนไขเป็นในลักษณะไหนครับ
ส่วนใหญ่จะเป็น one year contract เป็นสัญญาหนึ่งปีแต่ก็จะ
ครับ
continue ต่อครับผม
นะอย่างอย่างเอ่อ Isuzu เนี่ยเข้าใจว่าเป็นเอ่อคู่สัญญากันมาหลายสิบปี
ห้าสิบปีฮะ
ครับ
ห้า ห้าสิบห้าปี
ครับ
นานมากครับผม
ครับก็อ่ะปัจจุบันเนี่ย SCL ก่อตั้งมาตั้งแต่ประมาณสักปี สองพันห้าร้อย ต้นๆ
ฮะ
ตอนนี้ก็ห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับ
ครับผม
ครับอะไรคือสาเหตุที่ทำให้บริษัทเนี่ยสามารถเติบโตจนวันนี้กำลังจะเข้ามาเป็นบริษัทมหาชนได้ครับ
คืออันดับแรกเลยคือเรามีความซื่อสัตย์จริงใจกับลูกค้า
ครับ
อันนี้ทางคุณพ่อผมก็สอนมาเลยตั้งแต่ผมมาเริ่มทำธุรกิจตั้งแต่เด็กๆเลยล่ะว่าเออเวลาเรามาทำธุรกิจเนี่ยสมัยแต่ก่อนเนี่ยมันก็จะในธุรกิจนี้มันก็จะมีอะไรปลอมอะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมฮะในขณะที่เราเนี่ยเราก็ชัดเจนกับลูกค้ามาตั้งแต่ day one ว่าโอเค เราทำแต่อะไรแท้อะไรแบรนด์ไหนก็เป็นแบรนด์นั้นเพราะฉะนั้นพอเวลาเราให้ความซื่อสัตย์จริงใจกับลูกค้านะฮะผลตอบรับก็ ค่อยๆกลับมาเรื่อยๆครับ
ครับจุดแข็งของ SCL คืออะไรครับ
จุดแข็งก็คือว่าเรามีประสบการณ์ที่ยาวนานนะครับมีสินค้ามากกว่าห้าสิบแบรนด์ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน รายการนะครับเรามีระบบ e-part catalog อย่างที่เราบอกว่าใช้ในการสืบค้นอะไหล่ได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วมากนะฮะเราสามารถส่งสินค้าให้ลูกค้าทั่วประเทศนะฮะภายในหนึ่งวัน
อืม ครับ
ลูกค้าสั่งสินค้าภายในวันนี้พรุ่งนี้เราสามารถส่งได้ ทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับแล้วก็เรามีการทำการตลาดแบบบูรณาการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สมัย ยี่สิบ ปีที่แล้ว ที่ระบบการสืบค้นอะไหล่เนี่ยต้องใช้คำนี้ว่าทุกอย่างเป็น เป็น manual part catalog
ครับ
แล้วแต่ละร้านค้าแต่ละคนจะพยายามปิดข้อมูลตรงนี้ คือจะไม่เปิดเผยว่าเฮ้ยข้อมูล อะไหล่รถยนต์ตัวนี้เบอร์อะไรราคาเท่าไหร่นะฮะบางที่ถึงกับเวลามีตัวสติ๊กเกอร์ติดมาว่าอันนี้เบอร์อะไรตัดทิ้งเลย
ครับ
นะฮะในขณะที่เราไม่เราจะเปิดเผย transparent กับลูกค้าสินค้าตัวนี้นะ ราคา ห้างราคา หนึ่งพัน บาทเราบอกลูกค้าเวลาทางห้างมีการปรับราคาเราก็ปรับทันทีเราไม่มีการในระบบว่า ปรับขึ้นแล้วปรับขึ้นแต่เวลาปรับลงไม่ปรับเราปรับทุกอย่างเป๊ะตามที่ทางผู้ผลิตกำหนดเลยครับ
ครับไปดูที่เรื่องของผลประกอบการบ้างครับ ก่อนช่วงจะเข้ามาในตลาดนะครับก็ผลประกอบการในช่วงประมาณสัก สองถึงสาม ปีหรือว่า สามถึงห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยแนวโน้มการเติบโตของรายได้เป็นยังไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยแนวโน้มการเติบโตเนี่ยสามปีหลังมันเฉลี่ยประมาณแค่ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่มันไปบวกเอาช่วงโควิดเข้ามานะฮะแม้กระทั่งในช่วงโควิดเนี่ยเราก็โตนะครับแต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเอ่อตั้งแต่
อืม
ทางผมเข้ามาบริหารตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เนี่ย
ครับ
เราก็ไปสะดุดอยู่ปีเดียวตอนต้มยำกุ้งปี หนึ่งเก้าเก้าแปด แต่นอกจากนั้นเราก็มีอัตราการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดครับ
ครับปกติถ้าเกิดว่าไม่นับรวมช่วงโควิดเนี่ยถือว่าธุรกิจนี้เติบโตได้ดีแค่ไหน
ประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมต่อเนื่องครับ
ครับ ถ้าหากว่าเราไปดูในแต่ละรายการนะครับในแต่ละธุรกิจที่พูดไปที่บอกมีสี่ช่องทางในการจัดจำหน่ายเนี่ย เอ่อที่บอกมากที่สุดก็คือเป็นการขายช่องทางให้กับร้านค้าในต่างจังหวัดใช่ไหมครับ
ฮะ
ครับเอ่อแต่ละธุรกิจแต่ละ unit เนี่ย unit ไหนที่มีอัตรากำไรเนี่ยถือว่าดีที่สุดฮะแล้วก็มากน้อยแค่ไหนครับตัวเลข
จริงๆเนี่ยมัน มันใช้ตอนนี้หลังๆมันจะเป็น e-commerce เพราะ e-commerce เนี่ยเป็นเหมือน
ครับ
บี ทู ซี
อืม
คือ direct to to consumer direct to customer มันก็จะดู margin สูงกว่า
ครับ
แต่มันก็จะมีข้อจำกัดของมันเช่นมันจะทำได้เฉพาะสินค้า ดี ไอ วาย
ครับ
สินค้าที่เป็น technical เยอะๆไม่มีไม่มีคนไหนเอาไปทำเองได้อ่ามันก็จะมีข้อจำกัด
ครับ
แล้วก็ธุรกิจอะไหล่มันก็จะมีเงื่อนไขอีกอันนึงคือ last mile
ครับ
last mile คือเวลารถเข้าไปจอดอยู่ที่อู่รถคันนั้นต้องการอะไหล่ตรงเนี้ยสิบรายการใครสามารถจัดส่งได้เร็วนะฮะตรงนี้ก็จะมี margin เพิ่มเพราะว่าเป็นในเรื่องของ
ครับ
convenience ในเรื่องของความรวดเร็วที่จะเซิร์ฟให้ลูกค้า
ครับโดยภาพรวมธุรกิจอะไหล่นี่ถือว่ากำไรดีไหมครับ
ผมมองว่ากำไรขั้นต้นก็ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้มันก็แล้วแต่การบริหารจัดการของแต่ละ
ครับ
บริษัทแล้วครับ
ครับงั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงการเข้ามาจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์กันหน่อยนะครับว่าตอนนี้แผนการในการระดมทุนเป็นยังไงบ้างแล้วก็เงินที่ได้จากการระดมทุนครั้งนี้มีวัตถุประสงค์จะเอาไปใช้อะไรบ้างครับ
ฮะ จริงๆก็คือวัตถุวัตถุประสงค์ก็คือเอาไปใช้หมุนเวียนในการทำธุรกิจแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ไปคืนเงินกู้นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ได้มีการจัดซื้อที่ เพื่อเตรียมสร้างศูนย์กระจายสินค้าแห่งที่สองนะฮะติดอยู่ด้านหลังกับ ร้านปัจจุบันซึ่งณปัจจุบันเนี่ยพื้นที่จัดเก็บประมาณ หกพัน ตารางเมตรนะครับเก็บสินค้าได้ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน รายการ เรามองว่าถ้าเรามีพื้นที่ในการ เก็บ stock มากขึ้นเราสามารถที่จะใช้ในแง่ของการทำกิจกรรมทางการตลาดกับลูกค้าได้เพิ่มขึ้น stock สินค้ากรณีเวลามีสินค้าจะปรับราคาอะไรต่างๆได้เพิ่มนะฮะซึ่งอันนี้เราก็ plan ว่าน่าจะทำเสร็จประมาณปีหกเก้าครับ
เรื่องของจำนวนหรือว่าขนาดในการระดมทุนเป็นยังไงครับ
ตัวนี้อยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าล้านบาทจะเป็นตัวอาคารประมาณยี่สิบเก้าล้านแล้วก็เป็นพวกชั้นวางแล้วก็ระบบ เอ่อ ดับเบิลยู เอ็ม เอส ข้างในอีกประมาณยี่สิบหกล้านครับ
กระแสเงินสดหรือว่าระยะเวลาในการรับรู้รายได้เนี่ยเป็นยังไงฮะมันมีเรื่องของเครดิตมันมีเรื่องของการรับรู้รายได้เนี่ยมันใช้เวลานานแค่ไหน
จริงๆแล้วมันก็จะมี credit term ประมาณสองเดือนประมาณหกสิบวันครับผมซึ่งอันนี้ก็แต่แต่อันนี้เป็นผมมองว่ามันเป็นมันเป็นเงื่อนไขเหมือนกันคือเราก็จะเจอพวก
ครับ อืม ครับ
บริษัทต่างชาติสนใจจะเข้ามาตรงนี้แต่ตรงนี้มันเป็น customer insight ที่เรารู้ว่าเอ้ยการที่จะให้เครดิตลูกค้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่จะไปวิเคราะห์เครดิตลูกค้าที่เป็นลูกค้ารายเล็ก
ครับ
ลูกค้ารายเล็กเนี่ยแทบจะไม่ได้มีข้อมูลในกรมพัฒนาธุรกิจหรืออะไรต่างๆซึ่งอันนี้เราก็มีทีมงานมีวิธีในการวิเคราะห์ลูกค้าก็เลยเราก็เลยสามารถทำให้ เอ็น พี แอล ของเราเนี่ยอยู่ในจุดที่น้อยมากๆมาโดยตลอดครับ
ครับ หลังจากเข้ามาจดทะเบียนแล้วนะครับทาง SCL มองแผนในการเติบโตต่อไปในอนาคตยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เติบโตเขาเรียกว่าอะไรมาโดยตลอดนะฮะไม่ว่าจากจากการเพิ่มลูกค้าหรือเพิ่ม product mix ที่มีกำไรขั้นต้นสูงขึ้นอันนี้เราทำมาโดยตลอดแต่จริงๆเรากำลังก้าวข้ามไปทำในอุตสาหกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องอย่างตอนนี้ที่เราเพิ่งเซ็นสัญญาไปเราก็ไปทำอะไหล่รถแทรกเตอร์จากเยอรมันนะฮะในแบรนด์คลาสเพิ่งเพิ่งเซ็นสัญญาเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่คนเดียวในประเทศไทยเมื่อสองเดือนที่ผ่านมาตัวนี้ก็เริ่มแล้วแล้วก็จะมีโปรเจกต์อื่นๆที่กำลังทยอยเข้ามาอีกครับ
อืม ครับอ่ะเอ่อนักลงทุนจะสามารถคาดหวังการเติบโตหลังจากนี้เนี่ยมีมีพอจะมีเป้าหมายไหมครับว่าน่าจะเห็นตัวเลขหรือว่าน่าจะเห็นการเติบโตต่อไปในอนาคตได้ยังไงครับ
คือการเติบโตเนี่ยอย่างที่บอกว่า อุตสาหกรรมอะไหล่รถยนต์เนี่ยผมมองว่าเป็นเหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ครับ
นะฮะ รถยนต์ ใหม่ขายไม่ดี
อืม
คนยิ่งต้องดูแลรักษารถเก่า
ครับ
นะฮะ พอรถยนต์ใหม่ขายดีนะฮะมันก็จะกลายเป็นประชากรรถยนต์สะสม
อืม
เพื่อให้เราไว้ขายอะไหล่ได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นในแง่อัตราการเจริญเติบโตเนี่ยเราเติบโตมาโดยตลอดนะฮะแต่เราพอว่าเราเราจะเข้าตลาดแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยมันมันมีความคาดหวังของนักลงทุนนักลงทุนชอบ
ครับ
growth stock
อืม
ชอบอะไรที่ที่มีตัวเลขให้เห็นให้หวือหวา
ครับ
ซึ่งอันนั้นอ่ะเราก็ทำการทำงานตรงนั้นอยู่อย่างหนักแน่นเลยคือว่าอย่างที่บอกว่า อุตสาหกรรมอื่นๆเรากำลังเข้าไปแตะเข้าไปแตะนะฮะก็เต็มที่กับตรงนี้แน่นอนครับ
ครับ การจะวิเคราะห์ธุรกิจเอ่ออะไหล่รถยนต์นะครับมีวิธีในการประเมินยังไงฮะอย่างเช่นยอดขายรถยนต์เนี่ยมันกระทบกับเรื่องของอะไหล่รถยนต์ด้วยไหมหรือว่าแนวโน้มต่อไปในอนาคตที่เราจะเห็นการเข้ามาของรถยนต์ไฟฟ้าแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็เห็นว่าประเทศไทยยังเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์แบบดั้งเดิมอยู่ วิธีการปรับตัวหรือว่าอนาคตที่จะมองต่อไปจะเป็นยังไงครับ
คือจริงๆเรามองอย่างนี้ก่อนว่าอันนี้จะเป็นคำถามที่ผมจะโดนถามมาตลอดจริงๆคือตั้งแต่ก่อนเข้าตลาดหลายปีละ
ครับ
คนจะมาถามว่าเอ๊ะ อี วี เข้ามาจะทำยังไงก่อนอื่นเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนว่ารถ อี วี ที่ไม่มีเครื่องยนต์เนี่ยมันจะมีอยู่แค่ บี อี วี คือ Battery Electric Vehicle กับตัว แซด อี วี ก็คือ Zero Emission Vehicle ในขณะที่รถ พี เอช อี วี หรือ Plug-in Hybrid Electric Vehicle แล้วก็ เอช อี วี Hybrid Electric Vehicle สองตัวนี้ยังมีเครื่องยนต์อยู่ยังมีการอุปโภคอะไหล่ตามปกติหรือดีไม่ดีมากกว่ารถ เอ่อ ไอซ์ ทั่วไป ไอซ์ ก็คือ Internal Combustion Engine ก็คือรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายใน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราโอเคเราตั้งสโคปแล้วว่าอะไรคือจุดที่จะมากระทบ เรากลับไปดูตัวเลขยอดขายรถ บี อี วี นะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบ เนี่ยยอดขายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คัน
อืม
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย คัน ปีที่แล้ว เก้าพันเจ็ดร้อย คันนะครับมาปีนี้เดือนหนึ่งถึงเดือนแปดประมาณ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย คันตัวเนี้ยเริ่มว้าวุ่นแล้วครับตัวเลขกระโดดเข้ามาเลย
ครับ
นะฮะซึ่งตัวเนี้ยผมก็ได้ไปศึกษามาเพิ่มเติมว่าณปัจจุบันเนี่ยณตัวเลขถึงเดือนแปดปลายเดือนแปดเนี่ยตัวเลขรถยนต์สะสมของ บี อี วี เนี่ยอยู่ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน คัน เทียบกับประชากรรถยนต์สะสมที่ ยี่สิบจุดห้า ล้านคันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เรากำลังมองว่าตอนนี้รถ บี อี วี ขายอยู่เดือนละ เจ็ดพัน คัน ตัวเลขปัจจุบัน หกพันห้าร้อย หกพันหกร้อย ไปจนถึงปลายปีตัวเลขอัตราส่วนระหว่างรถ บี อี วี กับประชากรรถยนต์สะสม จะขยับไปอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ปีหน้า let's say ว่า exponential growth โตจากปีนี้ เจ็ดหมื่นสองพัน คัน ปีหน้า หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คัน นะฮะ ตัวเลขอัตรารถยนต์ บี อี วี กับประชากรรถยนต์สะสมณปลายปีหน้า จะตกอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมก็ได้มีการ forecast ไปนะฮะ ตัวนี้ค่อยๆขยับขึ้นไป ตัวเลขของรถ บี อี วี จะอยู่ที่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ กับเทียบกับประชากรรถยนต์สะสมในอีกสิบปีข้างหน้ามันแปลว่ามันมีเวลาในการที่จะปรับตัวแต่เราไม่ใช่ว่าเราจะอีกสามปีจะปรับตัวห้าปีจะปรับตัวเราปรับมาแล้วเราปรับตั้งแต่ตอนนี้แล้วคือว่าเราก็ได้มีการไป
ครับ
ศึกษากับซัพพลายเออร์เราเช่น Bosch ที่เยอรมันนะฮะ
อืม
เราต้องยอมรับอย่างว่าตัวประชากรรถยนต์ในยุโรปเนี่ยเริ่มมีพวก บี อี วี พี เอช อี วี เข้ามา
ครับ
ในอัตราส่วนที่เยอะกว่าเราเยอะนะฮะพอเยอะกว่าเราเยอะเนี่ยทางค่ายผู้ผลิตชิ้นส่วนอะไรต่างๆของทางเยอรมันเนี่ยเขาเตรียมพร้อมแล้วเขาอีกปีสองปีเขาก็จะมีสินค้าและบริการ มารองรับตรงนี้ซึ่งเรามองว่าการที่เราเข้าตลาดไปการที่เราเป็นเป็นผู้เล่นรายใหญ่เราเรากลับว่ามันเป็น opportunity ในการที่เราจะไปเลือกสินค้าและบริการ ที่เหมาะสมกับ อุตสาหกรรมรถยนต์ในไทยเข้ามาก่อนนะฮะ ในขณะเดียวกันเราก็กลับมาดูเนี่ยตัวเลขณปัจจุบันของเราเองเลยว่าเฮ้ยชิ้นส่วนที่เราทำทั้งหมดเนี่ยมีอะไรกระทบมีอะไรไม่กระทบ
ครับ
เรามาดูแล้วว่าตัวที่เรากระทบคือเครื่องยนต์ ไส้กรองเคมีภัณฑ์แล้วก็ระบบส่งกำลังบางส่วนนะครับในขณะที่ชิ้นส่วนอย่างเช่น body part body part คืออะไรกันชนฝากระโปรงบังโคลนหน้า พวกเนี้ยอันนี้ไม่กระทบระบบแสงสว่าง ไฟส่องสว่างไม่กระทบระบบเบรกระบบช่วงล่างก็ยัง continue ไปได้กับรถ อี วี ภายในระบบแอร์ continue ไปได้กับรถ อี วี ณ ปัจจุบันเนี่ยอัตราส่วนที่ continue ไปได้กับรถ อี วี จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรามองว่า มันเป็นโอกาสคือผมใช้คำนี้ว่า รถไฟฟ้ามาแน่
อืม
ถ้าเรามองว่ามันจะมา disrupt เราแล้วเราปล่อยให้มันมา disrupt มันก็คงมา disrupt แต่ถ้าเรามองว่ามันเป็นโอกาสที่ว่ามันจะเกิด benefit ตรงไหนที่เราไปไปหามันมาได้ไปรับมันมาได้เนี่ยผมมองว่าเรามองแบบนั้นครับ
ครับนับจากนี้ไปนะครับเป้าหมาย หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะมีกลยุทธ์ในการเติบโตยังไงครับ
กลยุทธ์ในการเติบโตก็คือจาก การเพิ่มสินค้า product line
ครับ
ที่มี margin สูงขึ้นอันนี้เราทำมาอย่างต่อเนื่องนะฮะในขณะเดียวกันลูกค้าเนี่ยเราก็เพิ่มอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็จะผูก เค พี ไอ กับตัว new customer ไว้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นโตอย่างต่อเนื่องในขณะเดียวกันเราก็จะไปดูใน industry ที่เกี่ยวเนื่องกับทางด้าน after sale service ในหลายๆแขนงซึ่งก็ดูอยู่ทำอยู่นะฮะดีไม่ดีเดี๋ยวอีกเดือนสองเดือนก็เห็นผลละครับ
ครับ ครับไปดูเป้าหมายระยะยาวบ้างครับกลยุทธ์ในการเติบโตต่อไปนะอะไรจะเป็น New S Curve ของ SCL ครับ
New S Curve เนี่ยเราก็ยังมองว่ามันก็ยังอยู่ในอุตสาหกรรมรถยนต์เพราะว่าอุตสาหกรรมรถยนต์ในไทยเนี่ยจริงๆเป็นตัวเลขที่ที่เขาเรียกว่าแปลกมากเลยกัน
ครับ
จำนวนรถจักรยานยนต์สะสมในไทยก็ยี่สิบล้านคัน
อืม
เท่ากับ
รถยนต์
ประชากรรถยนต์เลยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เรามองว่าเป็น New S Curve ว่าเออเราจะเข้าไปนะครับแม้กระทั่งรถไฟฟ้านะครับคือเรามองว่ารถไฟฟ้าเนี่ย เราก็ได้มีการคุยกับทั้ง expert ทั้งนักวิชาการที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเราก็มองอยู่แล้วล่ะว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาแน่ตอนนี้ก็จะเป็นแบรนด์จีนแบรนด์อเมริกันแบรนด์ไทยก็มีนะฮะซึ่งตรงนี้เรามองว่า พอว่ามันมันเข้ามาเนี่ย
ครับ
เรามีโอกาสเราเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ mai ซึ่งเราก็น่าจะได้ pick the cherry อ่ะก็คือเลือกอันที่เอ้ยอันนี้น่าจะเป็นไปได้เราก็น่าจะมีโอกาส
ครับ ไปดูในเรื่องของต้นทุนกันบ้างครับ ต้นทุนในการทำธุรกิจของ SCL เนี่ยมีอะไรบ้าง และทุกวันนี้เรามีวิธีในการบริหารจัดการยังไงครับ
ต้นทุนของเราก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นทุนในในแง่ของการขายและการบริหารโดยทั่วไปนะครับ
ครับ
ซึ่งเราใช้คำนี้ว่าเราโชคดีอย่างว่าเราเราเป็นบริษัทที่เก่านะฮะเพราะฉะนั้นทีม เอช อาร์ เราแล้วก็ค่าใช้จ่ายในเรื่องของพนักงานอะไรต่างๆเนี่ยมันมันลงตัวมันอยู่ตัวอยู่แล้วนะฮะต่อให้จะมีการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำอะไรต่างๆเราก็ไม่ได้รับผลกระทบ
ครับ ต้นทุนวัตถุดิบล่ะครับ
ต้นทุนวัตถุดิบเราไม่เราไม่นั่นฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เวลาสินค้าที่เราขายเวลาเรารับมาสมมุติกรณีมีการปรับราคาเรามองว่าเป็น stock gain เราสามารถได้กำไรเพิ่มจากตรงนั้นครับผม
ครับ ครับ เอาละครับ ก็คำถามสุดท้ายนะครับอ่ะถ้าหากว่าเอ่อจะให้มองหุ้นของ SCL เนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าคุณสกลเนี่ยลอง เปลี่ยนบทบาทตัวเองเป็นนักลงทุนไม่ได้เป็นผู้บริหารของ SCL นะครับ จะมองหุ้นตัวนี้ไว้ยังไง
คือต้องบอกก่อนว่าอันดับแรกเนี่ยเราเป็นหุ้นผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์รายแรกในประเทศไทย
ครับ
นะฮะสื่อบางท่านบอกว่าจากตลาดวรจักรสู่ตลาดหลักทรัพย์นะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ได้มีการไปทำ research คือจริงๆแล้วเนี่ยหุ้นจำหน่ายอะไหล่รถยนต์ในต่างประเทศเยอะมากและเป็นไซส์ที่ใหญ่มากๆแล้วก็มีอัตราการ growth มาอย่างต่อเนื่องนะครับผมมองว่าอันนี้เป็นเป็นทางเลือกใหม่สำหรับนักลงทุนเราเราจะเจอหุ้นรถยนต์ที่เกี่ยวข้องกับเป็นโรงงาน เป็น ขายรถก็มีเป็นอะไรต่างๆก็มีแต่ทำทางด้านอะไหล่รถยนต์เนี่ยผมว่าเป็นทางเลือกใหม่นะฮะและเป็นโอกาสเพราะว่าอย่างที่บอกว่า ประชากรรถยนต์ในไทยมียี่สิบกว่าล้านมีแต่เพิ่มขึ้นทุกปีประเทศไทยเป็นประเทศที่ คนซื้อรถก่อนบ้าน นะฮะ ไม่ ต่างจากต่างประเทศซึ่งเขาจะซื้อบ้านก่อนรถเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็น
ครับ
opportunity ในการที่ว่า ตลาด รถยนต์เนี่ยเติบโตขึ้นอยู่ตลอด
แล้วก็ในโอกาสที่ SCL นะครับได้มีโอกาสเข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์นะครับ มีอะไรที่อยากจะบอกนักลงทุนตอนนี้บ้างครับ
ครับ อย่างที่บอกว่าเราเป็นหุ้นผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์รายแรกที่เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นะครับ
ครับ
อัตราการเจริญเติบโตของเราอิงกับประชากรรถยนต์สะสมยี่สิบกว่าล้านคันซึ่งเพิ่มเข้ามาใหม่ทุกปีนะครับ เรามองว่าเราจะมีอัตราการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องและมีการจ่ายเงินปันผลอย่างต่อเนื่องนะครับเหมือนกับที่เราเป็นมาตลอดห้าสิบกว่าปีในการเป็นธุรกิจครอบครัวซึ่งปัจจุบันเราก็เปลี่ยนมาเป็นบริษัทที่เป็นมืออาชีพนะครับแล้วก็เข้าสู่ตลาดทุนอย่างเต็มตัวยังไงฝาก SCL ให้ทุกคนมาลองศึกษาแล้วก็ลองซื้อหุ้นกันครับขอบคุณครับ
ครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณสกลตั้งก่อสกุลนะครับจาก SCL มอเตอร์ พาร์ท มากเลยนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ